เรามีทั้งพนักงานในพนักงานนอก ขออนุญาตก่อนครับมาทำอะไรครับพี่
อ่าตรวจเช็คสภาพให้ธนาคารครับก่อนจัดไฟแนนซ์
อ๋อตรวจตรวจตรวจเช็คว่าอะไร
อ่าตรวจเช็คว่ารถคันนี้สมบูรณ์อ่าไม่มีรถชนไม่มีรถน้ำท่วมไฟไหม้ครับ
อืมก็ไม่อ่ะ
ก็ไม่ก็ไม่มีครับ
แล้วถ้ามีอ่ะ
ถ้ามีเดี๋ยวจะมีเครื่องเช็คอยู่ครับ
อ๋อเรามีเขามีเครื่องเช็คนี่เขามีเครื่องเช็ค นะฮะ แล้วถ้ามีทางพี่ว่าไงครับ
ก็จะแจ้งเต็นท์แล้วก็ไม่ตรวจต่อประมาณนี้ครับ
อ๋อก็คือยกเลิกเลยนะ
ใช่
ถ้าเกิดตรวจแล้วเขาไปเจออ่ะพี่ว่ามันไม่เดิมเหมือนที่พี่ตรวจอ่ะ
ก็อาจจะมีรับประกันอยู่ครับ
รับประกันว่าไงพี่
ซื้อซื้อคืนครับถ้าชนหนักมาครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่ผมรับประกันนะเห็นไหมคือผมรับประกันอยู่แล้วแต่เพื่อลูกค้าอุ่นใจอันนี้อันนี้เป็นพนักงานผมไหมพี่
ไม่ใช่ครับ
อ่าเป็นของอะไรครับ
ของบริษัทเลมอนเอดครับ
อ่าไลมอนเอดอ่าไลมอนเอดลองไป search ดูได้นะบริษัทนี้เขาจะรับประกันทุกอย่างเลยประมาณนี้เห็นไหมให้ลูกค้าอุ่นใจไงเขาเรียกว่ารับประกันสองเด้งแต่ย้ำนะผมไม่เคยเป็นคนสองใจผมรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับพี่ซื้อเท่าไหร่ผมคืนเท่านั้นแล้วบริษัทก็คืนให้อีกใช่ไหม
ครับผม
เห็นไหมเพื่ออุ่นใจครับถ้าผมไม่คืนเขาคืนถ้าเขาไม่คืนผมคืน แต่ทั้งสองที่ต้องคืนลูกค้าอยู่แล้วแต่จะเป็นเขานะผมให้ความรับผิดชอบเป็นเขาไปแล้วแล้วเราตรวจกี่จุด
อ่าสองร้อยเจ็ดสิบกว่าจุดเลยครับ
แล้วมีหลักมีหลักฐานการตรวจชัดเจนไหม
ใช่ครับก็จะมีทั้งออกในใบ cer มาให้ด้วยครับ
โอ้โหมีใบเลยนะ